ผู้คนบนโลกนี้เชื่อว่ามนุษย์คู่แรกมีแค่เพศชายและเพศหญิง ที่เป็นต้นกำเนิดของมวลมนุษย์ทั้งหมด สืบทอดเชื้อสายกันมาและแตกแขนงจนเกิดเป็นสังคมขนาดใหญ่ และถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่มีความหลากหลายทางเพศ คุณคิดว่าเขาคนนั้นแปลกแยกไปจากสังคมหรือเปล่า และเพศแท้ที่จริงแล้วคืออะไรกันแน่ มาลองเปิดใจคุณให้กว้างและเรียนรู้ไปพร้อมกัน คำว่าเพศตามราชบัณฑิตยสถาน หมายถึง รูปที่แสดงให้รู้ว่าหญิงหรือชาย ซึ่งเพศประกอบไปด้วยองค์ประกอบสามคำ คือ เพศสรีระ เพศสภาพ และเพศวิถี เพศสรีระ หมายถึง เพศโดยกำเนิดที่ถูกกำหนดจากชีววิทยา เช่น ผู้หญิงมีอวัยวะเพศหญิง มดลูก และประจำเดือน ส่วนผู้ชายนั้นมีอวัยวะเพศชาย ลูกอัณฑะ และเชื้ออสุจิ และเป็นตัวกำหนดบทบาททางเพศที่มีหน้าที่ต่างกัน คือ ผู้หญิงมีหน้าที่ตั้งครรภ์และคลอดบุตร ส่วนผู้ชายนั้นมีหน้าที่ในการให้กำเนิด โดยเป็นผู้ผลิตอสุจิเพื่อไปผสมกับไข่ Gender แปลเป็นไทยได้หลายคำ เช่น เพศภาวะ เพศสถานะ หรือเพศสภาพ ซึ่ง Gender หมายถึงสภาวะกำหนดเพศโดยโครงสร้างทางสังคม ซึ่งในอดีตมนุษย์ถูกหล่อหลอมและปลูกฝังการเลือกเพศตามลักษณะสรีระ ทำให้ส่วนใหญ่ประเมินความเป็นเพศจากลักษณะทางสังคมวิทยา เช่น การปลูกฝังว่าเพศหญิงต้องไว้ผมยาว มีกิริยาที่นุ่มนวล ส่วนเพศชายต้องไว้ผมสั้นและมีร่างกายที่แข็งแรง เป็นต้น ซึ่งถ้าหากสังคมเปลี่ยนแปลงการกำหนดสถานะทางเพศให้นอกเหนือจากพฤติกรรมหรือเพศสรีระ เพศภาวะก็จะมีมากขึ้น อันนำไปสู่การกำหนดบทบาททางเพศต่างๆ นั่นเอง และคำสุดท้ายคือ เพศวิถี หมายถึง วิถีชีวิตหรือค่านิยมทางเพศ ซึ่งมีความหมายโดยรวมไปถึงรสนิยมทางเพศ ความรักใคร่ชอบพอ หรือพฤติกรรมทางเพศที่แสดงออกให้คนภายนอกได้รับรู้ถึงความต้องการของตนนั่นเอง ในตอนนี้คุณคงรู้จักกับคำว่าเพศมากขึ้นแล้ว แต่ในปัจจุบันยังมีคำนิยามอื่นๆอีกมากมาย แต่ที่เห็นบ่อยๆ คือ คำนิยามตัวตนของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งแบ่งได้ดังนี้ แอล เลสเบี้ยน หมายถึงผู้หญิงที่มีการแสดงออกไม่ต่างจากผู้หญิงทั่วไป แต่ชอบเพศหญิงเหมือนกัน ในประเทศไทยอาจเรียกพวกเขาว่าทอม บี้ หรือเลส ก็ขึ้นอยู่กับอัตลักษณ์ของบุคคลผู้นั้น จี เกย์ หมายถึงผู้ชายที่รักผู้ชายด้วยกัน แต่บางคนก็กล่าวรวมว่าคือคนที่ชอบเพศเดียวกัน บี ไบเซ็กชวล หมายถึง คนที่สามารถรักได้ทั้งสองเพศ โดยไม่ยึดติดว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ที ทรานส์เจนเดอร์ หมายถึง คนข้ามเพศหรือคนที่มีเพศสภาพแตกต่างจากเพศกำเนิด แบ่งได้สองประเภทคือ ผู้ที่อยากเปลี่ยนแปลงร่างกาย เรียกว่า ทรานส์เซ็กชวล และผู้ที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงร่างกาย เพียงแค่พึงพอใจในการแต่งกายหรือการแสดงออกแบบเพศตรงข้าม เรียกว่า ทรานส์เวสไท คิว เควียร์ เป็นคำเรียกกว้างๆ หมายถึง คนที่มีความพึงพอใจตามความชอบหรือความรู้สึก ไม่ได้จำกัดว่าตนหรือคู่รักของตนเป็นเพศใด และเควียร์ยังเป็นแนวคิดทางการเมืองที่ต่อสู้เพื่อความเสมอภาคที่มองว่าทุกเพศควรได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการอคติหรือการแบ่งแยกระหว่างเพศอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีคำนิยามอื่นๆ อีกมากมาย เช่น อินเตอร์เซ็กซ์ คือคนที่เกิดมามีเพศสรีระที่ผิดปกติจนไม่สามารถระบุเพศได้อย่างชัดเจน โดยมีทั้งการเกิดมามีอวัยวะสืบพันธุ์ของทั้งสองเพศ หรือปริมาณฮอร์โมนรวมไปถึงโครโมโซมเพศที่ผิดปกติ เอเซ็กชวล คือคนที่ไม่สนใจในเรื่องเซ็กส์ เนื่องจากคนที่เป็นเอเซ็กชวลมักมองว่าทุกๆ กิจกรรม เช่น ดูหนัง ฟังเพลง เล่นกีฬา หรือแม้แต่การมีเพศสัมพันธ์นั้นมีความสำคัญเท่ากันหมด หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความรักแต่ไม่ได้มีความใคร่นั่นเอง และสุดท้ายนี้ ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร จะเป็นเพศไหน เราทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่ต้องทำความเข้าใจ และเปิดใจยอมรับกับความหลากหลายนี้ เพื่อที่เราทุกคนจะได้อยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม เพราะเรื่องของเพศไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป